คลิปนี้ยังอยู่กันที่จีน เริ่มต้นต้องใช้คำว่านี่นะเหรอนบนภาแหม่ขออนุญาตนำข้อมูลจากแอควันวันมาเมาส์มอยกันอีกสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆล่าสุดเนี่ยแฟนคลับมีการเมาส์กันเกี่ยวกับแก๊งกบแก๊งกบที่เคยใส่ร้ายน้องลิซ่าเป็นแอนตี้จีนนั่นเองนะซึ่งอันนี้เป็นเคสที่เป็นหนึ่งในแก๊งกบที่ตัดต่อรูปน้องลิซ่าที่ Crazy Horse ก็คือโพสต์ขอโทษต่อสาธารณะแหละแล้วก็ต้องยกเครดิตให้บ้านห้าเจ็ดห้าแปดนะคะที่ไปกดดันแต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นคดีฟ้องส่วนตัวก็คือแม่ห้าเจ็ดห้าแปดบางคนนี่ก็คือไปเป็นคู่ความกับคนนี้ค่ะที่ fake news ใส่แต่ว่าหลายๆคนก็มองว่าไม่ได้ขอโทษน้องลิซ่าเลยด้วยซ้ำนะเพราะว่าชื่อที่ขอโทษนี่ค่ะก็คือเป็นขอโทษแอคแฟนคลับประมาณนี้เพื่อนๆดังนั้นนี่ก็คือเคสตัวอย่างนะคะว่าไม่น่ารักเลยแต่แอดก็มองว่าเรื่องนี้ก็เรียนรู้กันได้นะคะว่าการที่จะไปพิมพ์อะไรที่ไม่น่ารักและก็รุนแรงบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็อาจจะโดนแบบนี้อาจจะไม่ต้องถึงตัวศิลปินเลยนะคะแต่ว่าเป็นแฟนคลับที่เขาทนไม่ไหวแล้วก็มีเรื่องฟ้องร้องกันแบบนี้และก็อีกสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าน้องลิซ่าไม่ฟ้องหรอกและก็พวกที่ปากแจ๋วๆนะก็คือยังอยู่ในวัยเรียนทั้งนั้นล่ะแก๊งกบยังเรียนอยู่เลยก็เข้าใจนางนะฟ้องไปก็เดือดร้อนพ่อแม่อีกอะไรแบบนี้ดังนั้นอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นข้อคิดสำหรับคนที่กำลังจะพิมพ์อะไรด่าทอก็ตัดต่อ fake news ใส่คนอื่นแบบนี้ถือว่าไม่น่ารักเลยนี่ก็เป็นเคสตัวอย่างนะคะเพื่อนๆแอดก็เลยนำมาเมาส์มอยให้ได้ฟังกันล่าสุดได้ยินว่าสู่ขิตแล้วนะคะแม่ที่แอควันวันได้มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับที่จีนแต่ก็เมาส์มอยเกี่ยวกับแก๊งกบที่เคยทำ fake news ใส่น้องลิซ่าบอกว่าทุกคนน่าจะรู้ข่าวไปแล้วตอนเช้าติดแท็กด้วยนะเมื่อแฟนเมนสมาชิกกบนางนึงเคยกูข่าวใส่ร้ายลิซ่าไปก่อนหน้าตนแม่จีนบ้านลิซ่าไม่ยอมรวบรวมหลักฐานว่าสิ่งที่พวกนางทำหวังทำลายชื่อเสียงลิซ่าอย่างชัดเจนพอแม่จีนรู้ก็บอกต่อๆกันด้วยแม่แม่ลิซ่าได้มีการสืบจนรู้ว่านางเป็นลูกกบเขียวแฟนตัวยงเมนกบทำให้นางกลัวนางออกมาโพสต์ยอมรับผิดและขอโทษแต่เรื่องไม่จบเพราะว่ามีแอคข่าวบนเวยป๋อออกมาตั้งคำถามว่าสิ่งที่เหล่ากบเขียวทำต่อลิซ่าตลอดมาและพวกเขายังเป็นแฟนเมนที่ร่วมวงกับลิซ่าเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจไปไหมบางแอคค่ะก็ถึงกับตั้งคำถามว่าพวกเขารู้ว่าลิซ่าดังที่สุดนั่นเป็นสิ่งที่กบยอมรับไม่ได้และก็บอกอีกว่าทำทุกทางให้เมนกบมีพื้นที่บนสื่อจีนนะแต่ทุกอย่างตรงกันข้ามทางสื่อจีนทางนี้กลับให้ความสนใจต่อลิซ่ามากความหวังที่กบเคยปรามาสว่าพอลิซ่าออกจากวงเมนกบจะขึ้นมาแทนที่ดับสลายเพราะว่าดูทิศทางชีวิตลิซ่านั้นพอออกจากค่ายวายลิซ่ากลับทะยานมีชื่อเสียงจนแฟนทั่วโลกรู้จักลิซ่ามโนบาลกว่าชื่อวงการออกมาโพสต์ขอโทษของกบคนนี้ทำให้เหล่ากบไม่พึงพอใจตั้งแต่เช้าออกมาต่อว่าที่เธอออกมายอมรับขอโทษแทนที่จะเงียบๆไปแล้วก็หายไป ทำให้ชื่อเสียงกบตกต่ำกว่าเดิมไปอีกกลุ่มกบค่ะก็ออกมาตัดรูปน้องลิซ่ามีการล้อกันแก้เขินเพื่อนนะคะที่ขอโทษดูยังไงก็ไม่ยอมรับว่าใครยอมรับก็ถีบออกอะไรแบบนี้โดยชาวเน็ตเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะคะถึงพฤติกรรมเหล่ากบว่าพวกเขาทำแบบนี้รู้ว่าผิดก็ยังทำซ้ำๆอีกเนาะขอโทษแล้วก็ควรมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการด่าลิซ่าด้วยมันไม่ยากเลยนะถ้าจะจับมือกันแฟนๆสมาชิกสี่คนตอนนี้บอกว่าลิซ่าจะอยู่ห่างๆบางคนก็บอกว่าการอ้าปากพุ่งพิษใส่ลิซ่าไม่ทำให้เมนกบสูงกว่าลิซ่าได้ความสำเร็จลิซ่านำความอิจฉามาสู่เธอกฎหมายที่นี่สำหรับเธอขอโทษและจบให้ใช้กฎหมายปรับเงินด้วยทุกคนคือมนุษย์บางคนก็บอกว่าลงโทษพวกเขาแต่ขอโทษมาน้อยไปไหมแฟนๆของมันทำตัวโง่ไม่เข้าใจความหมายของการปฏิบัติตามกฎหมายและมีอารยธรรมเมื่อท่องอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วถือว่าดูครั้งนี้ได้เป็นตัวอย่างให้พวกเขาตระหนักทุกครั้งเวลาสร้างข่าวทำลายชื่อเสียงคู่แข่งเป็นต้นค่ะอ่านี่นะหรอคนที่เคยใส่ร้ายน้องลิซ่านะคะและก็ทำ fake news ล่าสุดนี่ออกมาสู่ขิตแล้วนะคะเพราะว่ามีการขอโทษนี่ดีนะคะเนี่ยน้องลิซ่าไม่ฟ้องเพราะว่าถ้าฟ้องไปก็เดือดร้อนพ่อแม่ของแก๊งกบหลายๆอีกใช่ไหมเพื่อนๆดังนั้นค่ะความเห็นของแม่แม่แฟนคลับหลังจากที่หนึ่งในแก๊งกบเขาได้ออกมาโพสต์ขอโทษนะคะและก็ยอมรับก็ถือว่าเป็นการยอมรับนะใช่แต่ว่าจะให้อภัยไหมนี่ก็อีกเรื่องนึงเพราะว่าการที่ปากแจ้วในเน็ตเนี่ยนะแล้วก็สร้างความไม่น่ารัก fake news ใส่คนอื่นเนี่ยคือหลายคนก็มองว่ามันควรจะให้อภัยดีไหมซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นที่ถูกพูดถึงมากๆค่ะตอนนี้เกี่ยวกับแก๊งกบแล้วถ้าหากว่าแฟนคลับของน้องลิซ่าที่จีนเนี่ยค่ะไม่รวบรวมหลักฐานมาแล้วก็บอกต่อๆกันนะเพื่อนๆแล้วก็ไปกดดันนางจะออกมาขอโทษแล้วก็ยอมรับไหมจริงไหมคะดังนั้นก็ถือว่าเป็นการสร้างภาระให้สังคมมากๆเลยน้องลิซ่าไม่เอาเรื่องก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะก็ภาวนาขอให้หมดหมดไปนะคะคนที่แอนตี้ทั้งหลายคือว่ามันก็รักชอบกันก็เป็นเรื่องปกติแหละเพื่อนๆคนบนโลกนี้แต่ว่าหมายถึงว่าโอ้โหจะมา fake news แล้วก็ด่าทอเขาชนิดที่ว่ากะจะไม่มีที่ยืนเลยแบบนี้นะคะมันก็ไม่น่ารักนะล่าสุดสู่ขิตไปแล้วหนึ่งจ้ะ